ชาดกว่าด้วย ฉลาดในสิ่งไม่เป็นประโยชน์ไม่มีความสุข อรรถกถา อารามทูสกะชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี วันหนึ่งพระองค์ได้เสด็จไปยังเขตชนบทของแคว้นโกศล พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เมื่อไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็มีเศรษฐีในหมู่บ้านนั้นแหละ ได้นิมนต์พระองค์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ไปรับภัตตาหารในสวนอันกว้างใหญ่ของตน เมื่อถวายทานแล้ว เศรษฐีชนบทก็ได้กราบทูลเชิญพระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์ให้เที่ยวชมสวนของตนได้ตามสบาย พระภิกษุทั้งหลายเมื่อได้ยินดังนั้นก็พากันไปเที่ยวชมสวน โดยมีคนเฝ้าสวนตามไปคอยอธิบายเกี่ยวกับพืชผักผลไม้ในสวนด้วยความยินดี ฝ่ายพระภิกษุก็เดินชมพืชพันธุ์ด้วยความเพลิดเพลิน จนเดินไปถึงที่โล่งเตียนแห่งหนึ่งจึงถามคนเฝ้าสวนด้วยความแปลกใจว่าท่านผู้เจริญที่บริเวณนี้ว่างเปล่าเพราะอะไร ในเมื่อพื้นที่บริเวณอื่นมีแต่ต้นไม้เขียวชอุ่มร่มรื่น คนเฝ้าสวนตอบว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ตอนที่ปลูกสร้างสวนนี้ มีเด็กชาวบ้านคนหนึ่งที่จ้างไว้รดน้ำต้นไม้ เมื่อเขาจะรดน้ำต้นไม้ เขาได้ถอนต้นไม้ที่เพิ่งปลูกในที่ตรงนี้ขึ้นมาดูรากซะก่อนว่าสั้นยาวประมาณไหน แล้วจึงรดน้ำตามความสั้นยาวของรากต้นไม้ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ในบริเวณนี้เมื่อถูกถอนก็เหี่ยวแห้งตายไม่เหลือ ด้วยเหตุนี้ที่ตรงนี้จึงโล่งเตียนไม่มีต้นไม้ขึ้นขอรับ พระภิกษุทั้งหลายพยักหน้ารับรู้ แต่ก็ไม่เข้าใจจึงเก็บความสงสัยไว้ เมื่อได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในโรงธรรมสภา จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่สวนผลไม้ของเศรษฐีชนบทวันก่อนมีพื้นที่เตียนโล่งที่ไม่มีต้นไม้ขึ้น คนเฝ้าสวนเล่าว่าเป็นเพราะเด็กคนหนึ่งถอนต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่มาดูความสั้นยาวของรากก่อนแล้วจึงค่อยรดน้ำจึงทำให้ต้นไม้ตายหมดบริเวณนั้นจึงเตียนโล่งว่างเปล่ามาจนทุกวันนี้ เพราะเหตุใดเด็กคนนั้นจึงทำแบบนั้นพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้ามีพุทธดำรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เด็กชาวบ้านคนนั้นไม่ได้ทำลายสวนในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็เคยทำลายสวนเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระองค์ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเมื่อเสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวในแต่ละปี ก็จะมีการจัดงานมหรสพใหญ่ขึ้นในพระนครเพื่อเฉลิมฉลอง พวกชาวบ้านต่างก็พากันออกไปเที่ยวชมงาน เป็นที่รื่นเริงบันเทิงใจกันทั่วหน้า ครั้งนั้นในสวนอุทยานของพระเจ้าพรหมทัตมีฝูงลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก คนเฝ้าอุทยานอยากจะมีเวลาไปเที่ยวชมงานมหรสพนานๆ ด้วยความที่มีการละเล่นหลากหลาย มีของแปลกๆจากต่างเมืองมาขาย จึงคิดว่าจะใช้ฝูงลิงในอุทยานให้ช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ ด้วยความที่เคยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันมาพอสมควร เย็นวันที่จะไปเที่ยวชมงาน เขาได้เดินไปหาลิงตัวที่เป็นจ่าฝูง แล้วก็เริ่มพูดลำเลิกบุญคุณกับลิงว่า ดูก่อนเจ้าลิง อุทยานแห่งนี้มีอุปการะแก่เจ้าและบริวารเป็นอย่างมาก ผลไม้ ดอกไม้ ยอดอ่อนและน้ำผึ้งที่พวกเจ้ามาคอยเก็บกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญในทุกวัน พวกเจ้าไม่คิดจะช่วยกันดูแลสวนที่เป็นแหล่งอาหารของพวกเจ้าบ้างหรือ ลิงจ่าฝูงตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ มีสิ่งใดที่พวกข้าจะช่วยได้บ้าง ท่านจงบอกมาเถิด คนเฝ้าอุทยานยิ้มอย่างพอใจ รีบตอบว่า ก็บัดนี้ในพระนครกำลังมีงานนักขัตฤกษ์เอิกเกริก เราทำงานหนักมาโดยตลอด อยากจะไปเที่ยวชมบ้าง ขอให้พวกเจ้าทั้งหลายช่วยกันรดน้ำต้นไม้ที่กำลังปลูกใหม่ ในสวนนี้ให้หน่อย ลิงจ่าฝูงรับคำว่า ได้สิท่านผู้เจริญ เรื่องง่ายๆแค่นี้ ข้าและบริวารจะช่วยกันจัดการให้เองก่อนจะไปเที่ยวชมงาน คนเฝ้าอุทยานก็จัดหากระออมสำหรับตักน้ำหลายใบมาให้พวกลิง แล้วก็ยังไม่วายกำชับว่าจงระมัดระวังอย่าประมาทนะ เมื่อคนเฝ้าอุทยานไปแล้ว บรรดาลิงลิงก็พากันถือกระออม เตรียมจะไปรดน้ำต้นไม้ แต่ลิงผู้เป็นจ่าฝูงได้บอกกับลิงทั้งหลายว่าดูก่อนสหายลิงทั้งหลาย น้ำนั้นหายาก ควรใช้สอยเท่าที่จำเป็น ต้นไม้แต่ละต้นกินน้ำไม่เท่ากัน วิธีการจะรู้ว่าต้นไหนต้องรดน้ำมากน้อยแค่ไหน ก็คือต้องถอนต้นไม้ออกมาดูรากเสียก่อน ต้นไหนอย่างรากลึกก็รดน้ำเยอะหน่อย ต้นไหนอย่างรากตื้นก็รดน้ำแต่เพียงน้อย พวกลิงบริวารเมื่อได้ฟังดังนั้น ต่างก็เชื่อฟังจ่าฝูง และได้กระทำตามนั้นทุกประการขณะที่ลิงลงมือถอนต้นไม้มาดูรากก่อนรดน้ำนั้น มีชายหนุ่มผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่งที่นั่งพักผ่อนอยู่ในอุทยานนั้นพอดี เขาเห็นสิ่งที่พวกลิงทำ จึงเดินเข้าไปพูดคุยและห้ามปรามพวกลิงว่า ดูก่อนลิงทั้งหลาย เจ้าถอนต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่ขึ้นมาดู แล้วปลูกมันกลับลงไปอีก แบบนี้ไม่ควรเลย รากของต้นไม้ยังไม่ยึดเกาะดิน จะทำให้ต้นไม้ตายได้ แต่พวกลิงพากันตอบว่าเราทำตามที่จ่าฝูงเราสอนมา แล้วก็ก้มหน้าก้มตาถอนต้นไม้ปลูกต้นไม้ต่อ โดยไม่สนใจหนุ่มคนนั้น บัณฑิตหนุ่มเห็นกิริยาอาการของพวกลิงก็ได้แต่คิดในใจว่า พวกลิงโง่เอ้ย ทั้งๆที่ตั้งใจจะทำประโยชน์แท้ๆ กลับก่อความพินาศให้เขาเสียแล้ว พวกเจ้านี่ก็ช่างไม่เฉลียวใจเอาซะเลย แล้วเขาก็เดินไปหาลิงจ่าฝูงที่กำลังพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กล่าวเตือนสติว่าผู้ที่ลงมือทำในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ ย่อมทำให้ประโยชน์นั้นเสียไป ทำให้เสียโอกาส เสียเวลา และสิ่งที่ทำนั้นก็ไม่ก่อให้เกิดความสุขกับใครได้ เรียกว่าคนโง่ อยากจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ แต่ก็ไร้ประโยชน์ กล่าวจบ บัณฑิตหนุ่มก็เดินหลีกไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ลิงจ่าฝูงในครั้งนั้นได้มาเป็นเด็กชาวบ้านผู้ทำลายสวนในบัดนี้ ส่วนบัณฑิตหนุ่มคือเราตถาคต